คือถือว่าคนยังหลายทุกคนเนาะคือว่าคนยังหลายจงตั้งใจฟังหนึ่งคำประนับได้แก่การขวานตัวการตกแต่งหรือส่วนใส่และแขนทีต้นทางกายฟังคู่บ้านกันแลทุกคนเนาะจึงบ้ากันใช่ทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าวคำมาทุกคนมาอ่าเลาะเบิ่งสภาพการของมือ บุญท่อเข้าประดับดินทุกคนเนาะตอนนี้เป่าเขาอยู่ยเขตอ่าสีปุ่นเื้องเนาะเป้าหมายก็จะพาทุกคนอ่าไปรอเบึง่งอ่าคนที่มาตักบาตใส่บาตรเนาะในมื่อบุญพ่อเข้าเดี๋ยวจะเป็นวัดให่ฮั่นอ่าฝากอ่าดิดตานต้องกันทุกคนเนาะ ตอนนี้ยู่เขตอ่โคงเพือนเบียร์เยอรมันทุกคนเนาะเพือนเบียร์เยอรมันก็เป็นฮาทอาหารงหญ่อยู่ในเวียงจันนีแ่แหละเดี๋ยวเป็นสภาพการน้ำกันว่ามือฮอกคอมบัดดินนี่มันเป็นมือวันพระฮัทเนาะผู้คนจะออกมาอ่ใส่บาตรน้อยหลายจังใดนะติดตาไปนน้ำกัน ไฟแดงซีดำดวนดวนทุกคนตอนนี้ไฟแดงก็จะอันนั้นน้อยน,นึง<อ>เพนเนะก็ใช่วหล่ะไฟแดงเพ็กซีมด่วนนี่มันเพริดประจำ้วยแหละเมื้อน,นี้อาการดีทุกคนเนาะตามกลุ่มุนิยมเนาะตามเวต,เตอร์ตัวออนไลน์นี่มันเป็นฝุนตก เจ็อทองฟ้าก็อมืดขึ้นนะทุกคนตามที่ทุกคนไ้ไ้บรน้ำกันเลยเ,เขตนี้มันเขตคงเฮียนสุดาจิตทุกคนคงเฮียนนี้เพื่อนน่าจะายุดหยุดเสาาการสอนทุกคนานะอาจจะมีอนุบาลเนีบัาผมเปิดอยู่เนาะแต่มันทนยมนี้มันหยุดเสาราละพอเห็นการอ,าอาานามัยการเฮียนกันอย่างเงทุกคน เปิดนห้องเงินเก่าบ้าวคำตัวนี้ก็ได้อ่ะเบิ่งน้ำกันอันนี้เมนูเขตไฟแดงดงเมียงทุกคนเนาะเขตไฟแดงดงเมียงรถกระสีอ้าวไหลแน่เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8โมงทุกคนงานด่วนอีกแล้วถ่ายทุกคนได้เบิ่ง จากไหนก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดติดตามกดซนะับสไคร e เนาะซ่องเบาคำเนาะเปลี่ยนกำลังใจให้ทางเบาคำได้สร้างสารรค์คลิปใหม่ๆนะทุกคนไปติดตามชมงน้ำกันตัวรถลายแห้ตัวนี้ไปไปไปไน้องจะละจไมไม่กันเห็ดเบี้ยกอยู่เนาะเนี่ยเพื่อนก็นจะเตรียมตัวไปเซ่บา้าทุกคนเนาะเบิ่งรถจักรสองคัน ทางหน้าใช่แล้วแล้วก็มันสุดออกงานเลยนี่สุดใส่บาทไปเด้นี่สใส่บาทรเงินใส่พเบียงทุกคนใส่าเบียงใส่สปาร์สิตเ,เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปให,ให้ทุกคนได้ชมเนาะถ่ายไปเรื่อยๆตามสไตล์เบาคับนี่แหละพวมีเอฟเฟกต์ผมมี effect, บมมีฟิลเตอร์เนาะบมมีบมมีฟิลเตอร์เออมาดันซ่าสดๆให้ทุกคนได้เบิง์นไปตอนนี้เพนย์ดทุ่งงคราทุกค,คนเนาะเดินทางต่อเพราะทุกคนตอนนี้ก็ฮอตเฟลแ์ด,แดงลกองรอลันเนาะอันนี้ก็เป็นเส้นทางขาขาขึ้นไปสู้ซีหอมทุกคนโอ้โหนี่เมมเมมใส่ขนไตรเนาะตามประเพณีเราเบิ่งสภาพน้ำกัน โอ้ตัวนี้ของแท้ตัวนี้ใช้เป็นตาจบเจือป่านนั่นเลยมือสไนเปอร์เอาหาดูคนซอ,อกแซ็กกันเป็นยังไงซอกแซกมังดูสภาพรวมเลือกขวาจะไปสีหอมทุกคนนะเนาะเยอะดย๋ยวซายเนี่ยจะไปสู่นั่นคือเ่าไปสู่วัดเนาะเป็นสภาพนาเกันมาวัด วงตื้อในปัจจุบันนี้คนมาหลายบอ่อทุกคนเนาะวาดองตื้อวัดอินแปลงเดี๋ยวบอคคาจะเลือกอันวัดไปก่อนว,ว่าเขาจะไปถ่ายจุดใดให้ทุกคนได้เบิงขนะนะนะเลี้ยวซ้ายแมนสีหอมทุกคนเนาะตลาดสีหอมเลี้ยวซ้าย ไปซื้อนี่ก็แมนแคมของทุกคนเนาะเรือขวานี่เป็นเ้นทางขาลองจากจากสร้างสามหัวมาเนาะทุกคนเนาะ,ะสามแยกสร้างสามหัวโนโวเทลเนาะเดี๋ยวซ้ายจะไปสู่วัดอินแปงวัดองตอืง้อทุกคนที่เห็นทั้งหน้าก็เแมนวัดอินแปงอาทิตย์แปง ที่จริงอยู่นี่รถติดทุกคนเนาะแต่ว่าถือว่าคนถือว่าคนน่อยเพราะว่าตอนนี้มันแปดมงยังเนาะเขาอ,อาจจะพาก,กันไปอาตักบาตยาบกเนาะไปเบิ่งน้ำกันบอคัมก็หาก็เคยมาครั้งแรกนะนีนน่ที่ว่ามาเบิ้งคันโาใส่บาตเนี่แต่ว่ามา่าถึงามาหลายเทื่อแล้วเนาะมาเบิ่งน้ำกันมาติดตามน้ำกันเนาะว่าแขกคนจะหลายบอ นี่วัดอินแปลงทุกคนเนาะวัดอินแปลงโอ้คนก็น,น้อยทุกคนเนาะเป็นน่าจ,จะเริ่มปิดบา้านละอ่าเพราะว่ามันพอดมงไปกาแล้วเนะาะครับประมาณเจ็ดโมงเช้าเนี่ยมันคนก็ิหลายทุกคนเนาะแต่นี่มันมันนั่นแล้วเด้มันแปดโมง,งยังละแต่จหนก็บสิบห้าทุกคนเข้าไปเบืองเนาะนีะนะ่อันนี้เป็นเขียบวัดองค์ตื้อทุกคน วัดองค์ตื้อมหาวิหารเนาะมหาวิหารก็ถือว่าสุดๆท,ทุกคนเด็เอาเบ่งน้ำกันสภาพรวมนี่เป็นบ่อจอดรถจักรทุกคนฮะจอดรถจักรก่อนนี่เป็นคอนโดทุกคน ก็เขียนใช่ว่าจอดได้เฉพาะเนอะรถมีธุระกับทางวัดเท่านั้นทุกคนนี่ก็มีคนเพลินมาใส่บาตรเนอะทุกคนมาชมวัดองค์ตื้อในปัจจุบันทุกคนเนอะม้อนี้ก็เป็นไม่ยังมือหอขับประดับดินนะทุกคน พระองค์ตื้อเป็นวัดหนึ่งที่ว่งงามหลายทุกคนเนาะขั้นเป็นถีเมือวันเสาร์ที่นี่ค้นกระสีแน่นหนาอยู่ทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันเป็นมือ,อธรรมดาเนาะ บ้านองตื้อเป็นกับปับปรุงเดินวัดใหม่ทุกคนเนาะปัจจุบันเนี่ยือว่าสวยงามสภาพปัจจุบันทากคนด้านองตื้อสภาพปัจจุบันทุกคนบ้านองตื้ขึ้นมางครังอาจะเป็นในอนวยสอบสรวจให้นะ ถือเป็นวัดหนึ่งที่ว่ามีศรัทธาสูงทุกคนเนาะมันพอทุกอีกันินึงเด้อแล้วก็ตักปลาใส่บาตรจเฉพาะทุกอีกน,นิดนึงถ้าสห่หลวงพ่มันได้เยอะครับพี่มเมื่อนี้ถือว่าบางคำออกบ้านสาเนาะเนื่องจากค่าเวียนนเ้ยงในน้อยนึงได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศภายในบอ่อนองตือ้อเสนอถือว่าได้เวลามาที่นี เป็นบุรณะใหม่ทุกคนเนาะงามงามหล่บุรณะใหม่เดี๋ยววาดูตื่นในปัจจุบันทางด้านในโอ้งามหลายทุกคนในสภาพรวม วามาซาทุกคนเนาะแต่ว่ามาว่าสันซะเพราะว่ายังเห็นคนใส่บาทอยู่นะทุกคนพราะองตื้อก็เป็นวิทยาะไรส่งทุกคนเนาะวิทายายีาะไรส่งตอนนี้เพิ่นกำลังจะให้พรทุกคนเนาะให้พร ทาวายคระบวายจังหันทุกคน,นหรือว่า,าอ,อาหารเศร้าให้แก่พระพิขุสทรงต่างๆมือในโชคดีก็คือได้ใบผ้าลหลักฐานพรนาซิ้โชคดีก็คือฝนบนตกถวข้าทวายท่าแล้วก็จะได้หลธา,านานิมน พระอาจารย์ใส่เาเด็กลงโซฟาเด็กาคนหลายเลยจ้วาตอนนี้คนสมมติยัคาถา้หลายแล้วมั้งใส่าสเดกแบบตคนกับญาอไรทุกนโคนปารทุกคนมั้งโสอสาสนาที่ี่ในการเพิ่บุญพรอกันขอเจะริญมพ่อพระองคตื้อไปไม่ให้อะไรส่งทุกคนนะไม่ให้อะไรส่งองค์ตื้อก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของวรรณคดี เนาะรื่องของอาภาษาลาวเนาะหนังสือธรรมต่างๆทุกคนเนาะก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าอพาส่งมาเฮียนหลายทุกคนเนาะอาจารย์ใจจอไปกุศลจะพาจะศรัทธาอะไรทำกุศลปฏิสัตย์ทั้งหลายได้เข้าสู่การควาเพ็นกุศลมันต้อับต่อไปพร้อมกันข้ามสามที พี่ว่าคนก็หลายหลายพอสมควรทุกคนหลายพอสมควรเดินทางต่อทุกคนไปบางไปบางวัดอื่นน้ำกันต่อเนาะไปตอนนี้ก็จะเดินทางไปวัดชีเมืองต่อทุกคนเนาะเบิงน้ำกันว่าอ่าคนมาใส่บ้าจะหลายบ่ทุกคนอ่านะไปวัดชีเมืองต่อ เขตนี้ก็จะเป็นเขตห้านอาหารครอบใจเด้อทุกคนเนาะล้กก็หรห้านกาแฟดังโจมาเนาะคือว่าคน้นมาแน,น่นหลายกับกาแฟห้านวาเก้นคาเฟ่เนาะคือว่าจัดหนักทุกคนเขตเนี่ฝรั่งต่างประเทศนี่เป็นไล่ทุกคนคนลาวกลก็มาอยู่เนาะแต่ว่าหลากัลกๆแม่นลูกค้าต่างประเทศเขตน้ำผุทุกคนน้ำผู้ำผุก็เป็นตลาดเก่าเนาะ ตลาดเก่าตั้งแต่สมัยตะกี้พูดละ,ละปัจจุบันมาเปลี่ยนเป็นบอนนางดินนางสมละกำขัวแม่นหอคำทุกคนเนาะและสถานทูตรบูในและเวอร์แบงทุกคนเนาะธนาคารโลกอย่างกำขัวไปเบิ่งน้ำกันนะว่าซีเมืองจะเปยังไหนทุกคนเนาะ กำทรายนี่มาสีสะเกตทุกคนนะ้ำทรายมาสีสะเกตโอ้คนก็ยังหนานแน่นทุกคนเนาะยังหลายอยู่ใช่กำขวานเป็นหอพลาแก้วทุกคนเนาะห่อพลาแก้วแต่เป้าหมายเขาเป็นฝันสีเมืองทุกคนนะเนาะเอาจะมาเปลี่ยนเป้าหมายบ่ไนดะ้เนาะเขาต้องเขาต้องไปตามแผนเขาก่อนเนาะถ้าเปลี่ยนแนวจึงว่ากันเนาะความหมายเอ่าในเบื้องวัด ไปเป็นวัดซีเมืองก่นอนเอกรำขวดนี่มันห้องหมอมหโหสดทุกคนห้องหมอมหโหสดเนาะเปิดห้องหมอที่ว่าหากับเปิดได้ประมาณปีหนึ่งทุกคนนะปีหนึ่งสองปีนี่นะละนี่นวมหโหสดใหญ่โตทุกคนเนาะห้องหมอมหโหสดเนะด้อในปัจจุบันนี่แต่คิดว่านี่เป็นห้องเย็นทุกคนเนาะ พองเหย็ดบอลเจ็บคนตายเนาะนี่นี่ก็แมนกระซองยุทธาธิการละคนทรงทุกคนเนาะเขตนี้ก็เป็นที่อยู่ของคนต่างประเทศนะทุกคนเนาะเขตอ่าสีเมืองเขตสวนมอนอดปลาใหม่เนี่ยแมนส่วนใหญ่หเป็นชาวเซาลูเขตนี้เนาะบ้านเป็ดอันนี้เป็นหอรักเมืองทุกคนเนาะ เดสีกับขวามือนี่มันสีทองนี่มันหอหลักเมืองนี่ก็เป็นเขตบ้านสีเมืองเนาะเป็นเมือน้ำกันงละคนจะหลายบ่ทุกคนงานด่วนว่นได้เตรียมตัวมาเมื่อสิบประมาณนี้แหละทุกคนเป็นอย่างไายทุกคนนี่เป็นขนะเป็นอย่างก็ว่าอย่างไายเพราะว่าเขาได้เขาได้ถ่ายตั้งแต่ต้นแล้ะนะทุกคนถ้าเราถ้าจะมันบกสุดกบชุดปลายมันกับบกคือแน่ โอ้คนยังหลาทุกคนคนยังหลายอยู่เยจะมาขอพรเดี๋ยวบัคขามสับัตรลดกัน จอดซะเนี่ยนะทุกคนเนาะคือว่าคนยังหลายทุกคนเ่าเเีย่างคนยังไหล สองข้าประดับดินสามว่าวห่อเข่าประดับดินและพี่ๆการทำบุญสี่ข้าวเป็นบ้าการทำบุญห่อเข่าประดับดินหาจุดประสงค์กำลังใส่บ้าทุกคนเนะการทำบุญพาจุดประสงกำลังใส่บ้าการทำบุญหอเข่าประดับดินทำวันนี้ คือถือว่าคนยังหลายทุกคนอะคือว่าคนยังหลายจ้าคงตั้งใจฟังหนึ่งคำว่าพระนับได้แก่การแต่งตัวการตกแต่งเลื่อสซ้นใสและแขนตามทางกายฟังคู่บาตรแล้วทุกคนเนาะจะจึงบากเครื่องนงพรมเส้นแต่งตัวใส่สร้อยใส่แหวน ประรับแขนเก่าผมใส่เงินคำเพจเอี่ยงและอื่นๆเทียกว่าประดับกายให้จบงามการแต่งตัวการประดับเอย่ยงร่างกายให้จบงามนั่นมีความือว่าคนยังหลายตัวองค์ตื้อทุกคนวัดนี้ถือว่าศรัทธาหลายอยู่ในสมภูมิบ่ยุใดสมัยใดนานในของวัดโดยสมองในหยกปัะจุกัน เพราะลูกเดี๋ยวหาซองเดี๋ยวหาซองไกฟังคุบาเ <โอ S 2> ทศกันนะเขาก็ว่าล่าลัำกว่ท่านสมัยแต่ว่างามแต่เพียงภายนอกเท่านั้นอาจจะเขากับตำราทีวางามแต่หูกจูปหอมเกี่ยงแต่นอกข้าดได้เป็นบักเดือนเจ้ะเงเร็วคามได้ดันนี่แต่นอน หรือว่าแก้มปลาบ้างปลาแดกเมื่อกระคอนอยท่าในหาตอนกินโบได้ในทำนองนี้เทียบว่าเป็นความงามที่ต้องทำเป็นความงามที่รว่วงตาดังนั้นต้องหาเครื่องประดับภายในคือศิลรยธรรมคือว่าตักทั้งสองฟังเลยทุกคนตักทั้งสองฟังเลย สูงกว่าเครื่องปรรับไรยนอกลายห้อยทางนี้คนก็จะลายเป็นพิเศษเนาะแต่รรบแดงแต่เพียงห่างไกยแต่จิตใจบ่บรรับด้วยสินก็ให้ประโยชน์คนหลายเป็นอย่างจริงต้องมีสินเพราะว่าการที่จะเกิดมันเป็นไปโน้นได้นั่น ต้มีศลปเ็นบรรทัดฐานพระองค์ตื้อนี่จะตั้งบ่ายว้กันหมู่ทุกคนเนาะจะบินพระบาทออกประมาณกี่โมงเส้าเนาะในว่ดศรีเมืองนี่ก็จะประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงทุกคนเนาะเอาบินพระบาทอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าวัดองค์ตื้อแล้วไปก่อนเนาะทุกคนในวัดศีเมืองเนาะในปัจจุบันปีสองพันสองสาม ชอบวิวงานบรูบาที่นั่นถ้ามีิเลยก็จะไปเกิดอยู่ในอัยทั้งสี่วอย่างว่าสัตว์นรักเทียนก็มาสัต์ยราสารเดหรือมีผิวคนบางอะไรตวยังถือว่าเรื่องได่งนั่้นอยนั่งเ่วหรือสถานที่เระดงตื้อคนแล้วมันกมีละไปมากินตักไวรึเปล่ วันเขาตักซาได้ห <blond> น <os> <Wha> ึ <Luis> ่ง <diction> ค <aries> ือว่าคนหลายสมควรทุกคนเนาะหลายสมควรพวกโจาเปรือผีเปรือพวกจะเป็นถุกเพื่อนห้อพวกเี้กขาหายให้ความสุขอสุรกายคือพวกความวันให้ความเดินเรื่องโดยธรรม บนไหลอคเนะขาจะมีเคอนนอนมีอ่าบอลสูตรลดน้ำทุกคนอันนี้บอลสูตรลดน้ำได้เห่นท่านไหนไปไหมบอลสูตรลดน้ำอันนี้ก็เป็น เปิดห้องมาหอหลักเมืองทุกคนหอหลักเมืองเลอธาตุของย่าแม่สีเมืองทุกคนเป็นหีนแห่ทุกคนเหีนแห่ สองข้าวหอเกาประมเระวางเดือนเก่านี่เป็นเดือนหิวตมสมบูรณ์ในมีปลาในเ่า <ขอ S 2> และพืังอยากาอ่อะออประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวพาทุกคน <ST AR> เดี๋ยวเอาคำั <c oughs> บพักพรก่อนสะดอกอแล้วพบกันหมนในคลิปหน้าทุกคนนะชัหรับคลิปนี้เนาะขอคำกล่าวคำ่า ขอขอบใจทุกคนเนาะที่นี่ <ขอ S 1> บัดส,สีเมืองมือหอกขับรับดินเนาะ<ท>บ๊ายบาย